สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พามาลุยดูในสวนของคุณตานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตอไม้เก่านะคะ ก็เลย พามาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นเบญจรงค์นะคะ เบญจรงค์5สี อันนี้ดอกสีชมพูอ่อนนะคะ เบญจรงค์5สีเขาจะมีอยู่5สีเลยนะคะ มีสีขาว สีชมพู สีม่วงอมชมพู แล้วก็สีม่วงเข้ม สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะเก็บ เอาไป ชำใหม่นะคะ อันนี้อยู่ในสวนป่าก็รกๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยไหมคะ ถ้าถ่ายกลางคืนจะสวยกว่านี้นะคะ นี่คือดอกพันทองพันช่างนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นสวนสมุนไพรของคุณตานะคะเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะ ถ่ายให้ดูต้นไม้นะคะ ว่าต้นเขาสูงขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะพาเลาะๆมาในป่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกอไผ่ที่ฟันล่มออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เขาเรียกต้น นางพญาช้างดำนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งบ้านแรงพยอมจำไม่ได้นะคะ ก็ได้ยิน คุณตาหรือว่าคนอื่นๆเขาเรียกแบบนั้นนะคะ ต้นเขาจะสีดำนะคะ แล้วก็ มีลายแตกแบบนี้นะคะ เนื้อไม้ข้างในจะเป็นสีดำนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นป่า นี่ค่ะ เป็นป่าว่านหางจระเข้นะคะ ที่รกเรื้อล้างลานะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็ยังเป็นกอไม้ไผ่ลวกนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นต้น เอไกหว่านะคะ ส่วนตรงนี้ ก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าเป็นต้นของอะไรนะคะ นี่ค่ะ ก็แห้งหมดแล้วต้องรอเขาแตกฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ ถึงจะรู้ว่าต้นอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นขมิ้นชันหรือเปล่านะคะ ก็คือเขาแห้งหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาดูสวนป่าแห้งๆแล้งๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกว่านนะคะนี่ค่ะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าคือต้นอะไร ส่วนตรงนี้ก็เป็นป่าว่านสมุนไพร ว่านหางจระเข้นะคะนี่ค่ะ ก็ไปยันนู่นนะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็เป็นต้นยี่โถนะคะนี่ค่ะ ก็จะเริ่มครึ้มแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นกระดังงานะคะ กระดังงาดอกหอมๆชื่นใจนะคะนี่ค่ะ ก็ล่ามเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะไม่ได้ทำคานทำซุ้มให้ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือต้นประดู่นะคะ เป็นประดู่ป่านะคะ อายุไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็จะสูงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สุดสูงนู้นเลยนะคะ มองไม่เห็นแล้วนะคะ ต้องถอยไปยืนไกลๆนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นนุ่นนะคะ ต้นนุ่นต้นเงานะคะ ไม่ใช่ต้นงิ้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่คู่กันเลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม สวนคุณตาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ